สวัสดีครับ แอดทวี ศรีมูล 2-3 มื้อที่มียายมาบอก หรือว่าแม่ค้ามาบอกว่าให้ไปเอาไม้ มื้อนี้แอดได้มาเบิ่งไม้ ผลปรากฏว่าเป็นไม้หูกระจง โชคดีมากๆ เลย เพิ่นตัดไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เจ้าของบ้านโค่นลงแล้ว เดี๋ยวต่อไปแอดก็จะทอยทีละน้อยๆ นะครับ หรือว่าประมาณคืบหนึ่งนะครับ เพื่อตัดเผาถ่านของเตาเผาถ่านไร้ควันเฮา
ต้นหูกระจงเป็นต้นไม้ที่ดูแล้วใครๆ ก็ว่าตัดง่าย ผู้ที่บ่เคยตัด พอมาตัดแล้วจะรู้ว่าเป็นเนื้อไม้ที่มีเนื้อเยื่อที่เป็นลักษณะเป็นเสี้ยนๆ คล้ายไม้ไผ่ แต่บ่ถึงกับเหมือน จากประสบการณ์การตัดมาหลายรอบ ฟันของเลื่อยจะหมดคมเร็ว ต้องหมั่นแทงตะไบบ่อยๆ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งตัดไม้ แอดขอแนะนำ กรณีการตัดไม้ทุกชนิด ถ้ารู้สึกว่าการตัดใช้แรงกดมาก เร่งเครื่องสู้ตลอด ดูจากขี้เลื่อย ถ้าขี้เลื่อยเป็นฝุ่น แสดงว่าเลื่อยบ่คม ให้แทงตะไบทันที เพราะถ้าฝืนตัดไป จะเปลืองน้ำมันมาก เครื่องยนต์ก็ฮ้อน นำมาบอกเพื่อเจอกับตัวเองครับ ประสบการณ์ใช้เลื่อยมาเริ่มแรกมาจนถึงปัจจุบัน รวมแล้วเป็นเวลาปีเศษๆ ก็พอจะนำเก็บเกี่ยวประสบการณ์ นำมาเผยแพร่เพื่อจะมีประโยชน์ให้กับ FC หรือผู้ที่มาพบคลิปนี้ ซึ่งประสบการณ์เหล่านี้เป็นคติเตือนใจ และบางอย่างที่ควรปฏิบัติในการใช้เลื่อยเครื่องหรือเลื่อยยนต์ เพราะตัวแอดเองก่อนซื้อเลื่อยเครื่องมาใช้ก็จะศึกษาการใช้งาน การซ่อมบำรุง สำหรับสิ่งเล็กๆ อันน้อยๆ ก็ต้องมาหาเอาเอง แต่พอมาปฏิบัติจริง จะพบว่าบางเรื่องก็บ่มีในวิชาการศึกษามา ต้องมาเจอกับตัวเอง เรื่องนี้ผู้ที่มีประสบการณ์ก็สามารถให้คำชี้แนะ แสดงความคิดเห็นได้ เพื่อจะได้รับประโยชน์ร่วมกัน สิ่งสำคัญอันดับแรก ควรจัดตารางการทำงาน เช่น เลื่อยสมควรพักเครื่องเป็นช่วงๆ อย่าตัดติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน แต่ก่อนแอดตัดคิดผิดพลาดมาก ตัดเอาจนน้ำมันหมดถังถึงจะพัก ซึ่งเป็นผลเสียอย่างมากกับอะไหล่ต่างๆ ทำให้ได้รับความร้อนเป็นเวลานาน เลื่อยเครื่องมีชิ้นส่วนเป็นพลาสติกเกรดพรีเมียม เกรดดีก็จริง ทนความร้อน แต่เมื่อได้รับความร้อนสูงสุด จะเกิดการกรอบได้ ซึ่งเป็นสาเหตุของการแตกหัก เสียหายง่าย สังเกตได้จากชิ้นส่วนที่ติดกับโลหะ หรือน็อต จะติดกับชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกทั้งสิ้น และถ้าผู้ใช้หรือแกะดูจะมีสีสันที่แตกต่างจากการที่ได้มาใหม่ๆ ที่เห็นเด่นชัดก็คือสีซีดจาง หรือคล้ายๆ กับชิ้นส่วนนั้นผ่านไฟ นี่แหละ ที่ทำให้กรอบหรือแตกหักได้ง่าย ซึ่งทางผู้ผลิตต้องใช้ชิ้นส่วนนี้เพราะต้องการให้มีน้ำหนักเบา หรือหลีกเลี่ยงใช้วัสดุที่เป็นโลหะ เข้าเรื่องของต้นไม้หูกระจง แอดก็ได้ค้นคว้านำข้อมูลมาบอกกล่าว สำหรับต้นหูกระจง เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ต้นแผ่บารมี เป็นไม้มงคลนิยมปลูกเพื่อให้ร่มเงา เพราะมีกิ่งก้านสาขาแผ่ออกคล้ายคือร่ม นิยมปลูกตามสวนสาธารณะ หรือข้างถนน ตามสถานที่ราชการ ถ้าจะนำมาปลูกในบ้าน ต้องห่างจากตัวบ้านหลายเมตร เพราะรากของต้นหูกระจงจะหากินอยู่พื้นดิน จะชอนไชเห็นเด่นชัด ทะลุทะลวงพื้นปูน หรือกำแพงสิ่งปลูกสร้าง เฮ็ดให้เสียหาย นี่คือส่วนหนึ่งสำหรับการเผาถ่าน จัดว่าไม้เป็นถ่านดี เป็นแท่งสวยงาม ให้ความร้อนสูง น่าจับตามองอีกไม้ชนิดหนึ่ง ถ้าเอฟซีเจออย่ามองข้ามครับ เพราะแอดเคยเผามาหลายรอบแล้ว ส่วนข้อมูลการย่อยไม้จะพบว่าเนื้อของไม้ต้นหูกระจงแข็งมาก มีเนื้อเยื่ออัดแน่นกัน จะผ่ายาก ถ้าในส่วนเป็นท่อนใหญ่ แอดขอแนะนำให้ใช้เลื่อยผ่าอย่างเดียว ในส่วนที่เป็นตาเช่นกัน ถ้าใช้เครื่องผ่าจะเฮ็ดให้เครื่องผ่าเสียหายได้ หรือมือแตกครับ ส่วนชิ้นเล็กๆ กะผ่าได้ แต่กะใช้แรงตอกหลายครั้งครับ ถ้าเปรียบเทียบกับไม้มะขาม แอดคิดว่าไม้มะขามจะผ่าง่าย ตามประสบการณ์ของแอดเอง สำหรับท้ายคลิป แอดก็ขอฝากเป็นกำลังใจสำหรับมือใหม่หรือว่าผู้ที่เผาถ่าน ก็ขอให้ตั้งใจและมีความอดทน ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ หมั่นศึกษาเรียนรู้ในสิ่งต่างๆ เพื่อจะเฮ็ดให้สำเร็จ สำหรับแอดเองก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนและ FC สำหรับท้ายนี้คลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีครับ